ใช่ครับคุณข่าวไม่
แกคิดเหมือนฉันไหมบีหนึ่ง
สักกัน
ถ้าแกมองไปที่คู่นั้นแล้วก็ เราก็คิดเหมือนกัน บี สอง
ทางนู้นมีของกินเยอะแยะเลยค่ะไปด้วยกันไหมคะ
ไปครับ
ไม่ไปครับ เชิญคุณลำเถอะครับ ผมกินจนแน่นอึดอัดเดินไม่ไหวแล้วครับ
ใช่ค่ะส่วนสีเองก็ปวดขาแล้วด้วยเดี๋ยวเราสามคนรออยู่แถวนี้นะคะขี้เกียจเดินแล้วด้วย
โอเคค่ะเดี๋ยวลำกลับมานะคะ
ครับ
ค่ะ
ไปค่ะคุณคนุษ
เฮ้ยผมไปด้วยครับ โอ้ยนี่ จะไปเปิดไฟเขียวให้เขาทำไมแถมยังลากฉันเข้ามาอีกอะ
พี่คนเขาสวีวีวีกันสักขนาดนั้นเนี่ยพี่จะให้พวกเรายกขยงไปเป็นก้างหรือไงฮะ แบบว่ามารยาทนะคะมารยาทนิดหนึ่ง
นั่นน่ะดินี่หรือว่า พี่เสมหึง
โอ้ย ฉันไม่ได้หึงเว้ย คือ คุณลำเขา
ถ้าไม่ได้หึง ก็คงเป็นห่วงคุณลำสินะคะหรือว่าพวกคุณสะสิจะถลกหนังหัว
เฮ้ยนี่ เรื่องนี้พวกแกรู้ด้วยเหรอ
โอ้พี่ฉันรู้ตั้งแต่ฉันมาเป็นพนักงานสามเดือนแรกแล้วแหละเขาลือกันสักขนาดนั้นน่ะแถมคุณเนเรียนะยังมาตอกย้ำความเชื่อมั่นอีก
ว่าแต่ คุณรำเนี่ย เป็นลูกของคุณสาสีจริงหรือเปล่าครับ
เออจริงป่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
<laughs> คุณรำนี่ กินจุเหมือนกันนะครับ ขนาดกินที่ร้านแล้วยังมีรอบสองอีกอะ
ไม่ได้กินจุนะคะ ผู้หญิงอะกระเพาะของคาวกับกระเพาะของหวานมันแยกกันอยู่แล้วล่ะค่ะ
<laughs> ครับ
คุณรอแป๊บนึงนะคะ เอาบัวลอยใส่ไข่สามถ้วยค่ะ
โอ้โห นี่ยังไม่อิ่มอีกเหรอครับ
นี่กล่าวหากันเกินไปแล้วนะคะ ฉันเห็นของโปรดคุณอาก็เลยตั้งใจจะซื้อไปฝากค่ะ
คุณรำดูรักแล้วก็เป็นห่วงคุณศศิมากเลยนะครับ อย่างกับ พ่อลูกกันจริงๆ
ก็เพราะอย่างนี้ไงคะ คนถึงเอาไปลือว่า ฉันเป็นลูกเมียน้อยของคุณอา
BugabooInter